สวัสดีครับ สาระดีในคลิปนี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ2ไม้มงคลชั้นสูง ผู้ใดมีไว้ครอบครอง นับว่าเป็นบุญเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ว่านมหาลาภเป็นพืชไม้มงคลที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ถูกนำมาปลูกเลี้ยงในประเทศไทยโดยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีดอกและใบสวยงามอวบน้ำและได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน สำหรับลักษณะทางกายภาพนะครับ เป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ เติบโตมาจากใบ กลายมาเป็นแผ่นกาบใบทับซ้อนกันหลายชั้นนะครับ รูปร่างส่วนใหญ่มีลักษณะกลมและแบนนะครับ ลำต้นสูงได้ประมาณ 40 เซนติเมตร ก้านใบมีลักษณะแบนยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ลำต้นกว้างได้ถึง 1.5 เซนติเมตรนะครับ ใบมีลักษณะป้อมคล้ายรูปไข่นะครับ สามารถยาวได้ประมาณ 25 เซนติเมตร ใบกว้างประมาณ 10 เซนติเมตร โคนใบแคบปลายใบแหลม ในหนึ่งต้นสามารถมีใบได้ถึง 3 ใบนะครับ มีดอกสีส้มเป็นช่อ กลีบดอก 6 กลีบ นิยมขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ดและแยกหัวนะครับ ลักษณะของดินปลูกนะครับ เป็นดินร่วนปนทราย มีดินลูกรังผสมได้ยิ่งดีนะครับ สามารถระบายน้ำได้ดีหากปลูกในกระถางควรเป็นกระถางที่ปากกว้างนะครับ รดน้ำวันละครั้งอยู่ในร่มลำไรนะครับ ว่านมหาลาภนะครับตามความเชื่อโบราณนะครับเชื่อว่าจะนำโชคลาภเงินทอง และความร่ำรวยมาแก่ผู้ปลูกหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับที่มีดอกและใบสวยงามนะครับสรรพคุณทางยา ช่วยให้แก้พิษฝีต่างๆนะครับ ซึ่งการนำสู่ร่างกายก็ต้อง ศึกษาหรือปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญด้านยาสมุนไพรนะครับ กวักพระพุทธเจ้าหลวงหรือว่านมหาโชคนะครับจัดเป็นไม้มงคล เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ได้รับความนิยมนะครับมีดอกที่สวยงามและถือว่า เป็นว่านแห่งโชคลาภมีผู้คนนับถือนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศนะครับ สำหรับลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับถือว่าเป็นพืชล้มลุกมีลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับมีหัวอยู่ใต้ดินลักษณะคล้ายกับหอมหัวใหญ่นะครับมีรากฝอยอยู่ที่ฐานนะครับ ใบของว่านมหาโชคหรือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะครับจะมีโคนใบแคบนะครับ ใบยาวได้ถึง20เซนติเมตรนะครับ ใบกว้างได้ถึง10เซนติเมตรลำต้นสูงได้ถึง 20-30 เซนติเมตรนะครับก้านใบกว้าง ลักษณะของก้านใบนะครับสามารถที่จะกว้างได้ถึง 1-1.5 เซนติเมตรนะครับใน1ต้นนะครับก็จะมีใบได้ถึง 3-5 ใบนะครับออกดอกเป็นช่อใน1ช่อก็จะมี 3-8 ดอกนั่นเองนะครับดอกมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ กลีบของดอกนั้นเชื่อมติดต่อกันนะครับแผ่ออกเป็น5แฉกนะครับ สำหรับวิธีการปลูกและขยายพันธุ์นะครับพืชชนิดนี้นะครับนิยมขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าหัวนะครับโดยให้มีรากฝอยนั้นติดมาด้วยนะครับ ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินร่วนปนทรายนะครับสามารถที่จะ ระบายน้ำได้ดีนะครับ เพื่อให้เกิดสิริมงคลนะครับนิยมปลูกในวันสำคัญทางศาสนานะครับเช่นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนประโยชน์และสรรพคุณทางยานะครับเป็นไม้มงคลตามความเชื่อโบราณนะครับเชื่อว่าเป็นว่านแห่งเมตตามหานิยมนะครับ ช่วยให้ผู้ปลูกนั้นมีคนเคารพนับถือนะครับมีความยำเกรงบันดาลโชคลาภชื่อเสียงและเงินทองมาสู่ผู้ปลูกนะครับ ซึ่งต้องเป็นผู้ที่อยู่ในศีล ประพฤติปฏิบัติชอบนะครับ และก็ถือว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีความสวยงามนะครับดอกมีกลิ่นหอมนะครับและก็ยังเป็นไม้มงคลที่น่าสนใจด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่ เชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสนะครับ รักษาโรคเบาหวาน ลดไขมันในเส้นเลือดนะครับ ซึ่งการนำเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็ต้องศึกษาจากผู้ที่มีความรอบรู้หรือเชี่ยวชาญนะครับ เช่นแพทย์สมุนไพรต่างๆนะครับ นอกจากจะปลูกเลี้ยงง่าย มีความเป็นมงคล สามารถที่จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงเป็นพืชที่ช่วยฟอกอากาศแล้วก็ถือว่าเป็นพันไม้มงคลโบราณที่น่าอนุรักษ์และสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ